สวัสดีครับพบเจอกันอีกแล้วครับกับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์สวัสดีครับพี่น้องครับสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆและพี่น้องทั้งหลายครับ หลังจากที่เมื่อเช้านี้เตอร์ดินลำธารได้ไปส่งผู้โดยสารอยู่แถวแพรกษาครับแพรกษาแถวอำเภอบางพลีครับเมื่อนี้กันติดผู้โดยสารมาอีกแล้วครับพี่น้องเอ้ยมาแถวรามคำแหงครับรามคำแหงครับมหาวิทยาลัยรามคำแหงครับซอยสิบเอ็ดครับโอ้ข้าวเช้ากับบ่ทันกินเลยครับเมื่อนี้ข้าวเช้าบ่ทันกินครับพี่น้องครับเมื่อนี้ครับ นี่ครับเป็นเวลา สี่โมงเช้าครับสี่โมงเช้าแล้วครับเขาน้ำซาปลามาทันกินเลยพี่น้องครับวันนี้ก็เลยปิดได้ปิดโบไว้ครับปิดโบไว้ครับปิดแก๊สไปนะครับเสร็จแล้ว กลับไปหาหมองกินข้าวแล้วครับวันนี้สิไปหาหมองกินข้าวแล้วครับโอ้ยครับเนี่ยนี่การถนนเส้นบางนาตราดครับเมื่อกี้ผมก็ออกมาจาก รามสองครับรามสองครับ มหาวิทยาลัยรามคำแหงครับก็ได้ออกมาทะลุถนนบางนาตราดครับ บางนาตราดบริกสิได้ไปหากินข้าวแล้วครับพี่น้องครับ ถ้าไม่ได้กินก็สิดังไปเรื่อยๆครับดังไปเรื่อยๆเลยสิไม่ได้กินข้าวครับโรคกระเพาะเลยสิถามหาครับ เนี่ยคือถนนรามคำแหงครับรามสองครับ ผมก็สิมุ่งหน้าไปนะครับ มุ่งหน้าไปแถวถนนกิ่งแก้วครับถนนกิ่งแก้วแต่ว่าก็ผมสิมาเข้ากิ่งแก้วครับวันนี้สิไปเลียบมอเตอร์เวย์ครับเลียบมอเตอร์เวย์ถนนกาญจนาภิเษกครับ จะไปแถวเลียบมอเตอร์เวย์ถนนกาญจนาภิเษกครับไปหา อ่าเขาข้างทางกินก่อนครับร้าน อาหารข้างทางครับก็บ่หรูหราแล้วครับหากินร้านน้อยๆเอาครับ <coughs> โอ้ยครับวันนี้ก็ติดไปเรื่อยๆผู้โดยสารพี่น้องเอ้ยติดไปเรื่อยๆบ่ได้กินข้าวจักเที่ยครับ ถ้าบ่ปิดไปก็สิดังอีกครับสิดังอีกก็สิบ่ได้เลยสิบ่ได้กินข้าวจักเที่ยครับมื้อนี้ครับ หิวข้าวเจ้าๆครับมื้อนี้ครับหิวข้าวเจ้าๆครับ อยู่ข้างหน้าผมนี่ก็สิไป นะครับถนนกิ่งแก้วครับชลบุรีพุ่นละครับถนนกิ่งแก้วไปชลบุรีครับทางด่วนบางปะอินแต่ว่า ผมก็สิไปทางนี้ครับเลียบมอเตอร์เวย์ครับ จะไปเลียบทางด่วนมอเตอร์เวย์ครับไปหาหมองกินข้าวกันครับ ไปแถวถนนกาญจนาภิเษกนะครับ หาหมองกินข้าวครับพี่น้องมาไหวครับโอ้ยหิวข้าวแห้งครับหิวข้าวแห้ง นี่ก็จะเป็นทางด่วนครับ แต่นี่ก็เป็น ทะลุถนนอ่อนนุชได้ครับ แต่พอปิดไปก็สิเลยสิบ่ได้กินข้าวจักเที่ยแล้วครับมื้อนี้จน สิบเอ็ดโมงแล้วข้าวเช้าก็ว่าจะตกถึงท้องเอ้ยพี่น้องครับบัดนี้โอ้ย เดี๋ยวละครับไปเรื่อยๆขึ้นรถขายโอ่งครับไปเรื่อยๆขึ้นรถขายโอ่งครับ แสบท้องเจ้าเจ้าครับอันนี้ก็เป็นเลียบมอเตอร์เวย์ครับเลียบมอเตอร์เวย์ครับแถวรามสองครับ ไปข้างหน้าผมนี่ก็สิไปทะลุ ถนนอ่อนนุชครับไปถนนทะลุถนนอ่อนนุชศรีนครินทร์นะครับ แต่ละมือแต่ละเม็ดพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็เป็นทางด่วนครับ ทางด่วนบางปะอินครับทางด่วนบางปะอินไปแถวต่างจังหวัดบ้านเฮาแหละครับนี่ครับ ที่ผมวิ่งอยู่กันนี่ครับเป็นเลียบทางด่วนครับ หารอร้านข้างทางกินข้าวจะข้าวกันพี่น้องครับ หิวข้าวแห้งครับมื้อนี้โอ้ย จนสิหาจนสิสิบเอ็ดโมงแล้วครับจนสิห้าโมงแล้ว เขาไม่ให้ตกถึงท้องเลยครับ นี่คือบรรยากาศครับรอบๆแต่ว่าแถวเลียบทางด่วนเนี่ยหมู่บ้านหลายครับหมู่บ้านก็มีตามหมู่บ้านแบบว่าหรูๆหราๆครับหมู่บ้านไฮโซนะครับ โอ้ยฝนแห้งแล้วพี่น้องเอ้ยครับ เห็นอยู่ ข้าวเล็กก็คือทางด่วนครับทางด่วน นี่บ่เนาะนะครับเขาแถวขาดทางแถวนี้ครับ ร้าน หาร้านเขาอาหารตามสั่งหรือว่าร้านก๋วยเตี๋ยวร้านส้มตำไก่ย่างข้างทางนะครับกินครับ บ่รู้ว่าสิมีบ่นะครับ อ๋อพอแล้วพี่น้องเอ้ยบ่เนี่ยพอแล้วพอแล้วครับรอดตายแล้วครับรอดตายแล้วบ่เนี่ย พอแล้ว กินกินไก่ย่างส้มตำกันจะข้าวกันครับ มาได้อครับมากินไก่ย่างนำกันครับเนี่ยพอแล้วครับไก่ย่าง ขาดทางครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับพบปะพบเจอกันคลิปหน้ากับเตอร์ดินลำธารนะครับตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ว่าแต่ละมือแต่ละเว้นนี่สิไปไสแน่นะครับวันนี้โอ้พี่น้องสิเป็นลมหิวข้าวแห้งครับมาครับมากินไก่ย่างนำกันครับ พามาเบิ่งไก่ย่างคัน อืม เป็นตาแนวเป็นตาแซ่บครับมันนี้ เอาส้มตำครับปูปลาร้าครกหนึ่งครับ ตับสองแล้วก็ข้าวเหนียว สิบบาทครับ มามาครับกินไก่ย่างนำกันได้พี่น้องครับ